ค้นหาเส้นทางไปวัดเขาวงถ้ำนารายณ์
ใช้เวลาขับรถ สามสิบห้า นาที ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดสี่
นำทาง หลังจากที่เราค้นหาเส้นทางเสร็จเราก็ออกเดินทางมาได้สักระยะเวลาประมาณหนึ่งครับ ก็ถึงวัดเขาวงจนได้นะครับ พอมาถึง รู้สึกว่าวัดสวยมากนะครับ ผมมาเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับ หลวงตาท่านพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติ เป็นที่ที่น่ามาปฏิบัติธรรมมากเลยครับ หลังจากเราจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังเดินเข้าไปที่วัด นะครับ ดูบรรยากาศก่อนเข้าวัดนะครับ ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือห้องน้ำนะครับ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ ร่มรื่นมากครับ บรรยากาศดีมาก หายากมากจริงๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยืนอยู่ ด้านบนนะครับ เสียงน้ำตก ฟังแล้ว ใจก็สบายนะครับ มาถึงนี้ก็มีหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ผมก็กราบระลึกถึงพระคุณของท่านนะครับ นี่ก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ สร้างด้วยเงินแท้นะครับ ก็มีพระคาถาเงินล้านนะครับ ผมก็ท่องเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็เงินก็ไม่ขาดมือนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ส่วนตัวผมก็สภาพคล่องดีครับ เงินไม่ขาดมือครับ ถึงจะไม่รวยมากครับ ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้าในถ้ำนะครับ เราเข้ามาดูในถ้ำกันนะครับ พอเข้ามาแล้วบรรยากาศข้างนอกจะร้อนนิดนึงนะครับ พอเข้ามานี่มันผมรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ ความเย็นเย็นจริง แต่เป็นเย็นเหมือนลงไปแช่น้ำนะครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเย็นไปทั้งตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่เย็นเหมือนในห้องแอร์นะครับ แต่เป็นเหมือนเย็นเราลงไปแช่น้ำประมาณนี้ครับ อารมณ์ฟีลนี้เลยครับ นี่ก็เป็นรูปขี้ผึ้งนะครับ ก็รูปเสมือนหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ เดี๋ยวมีพอเราเดินต่อไปที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเดินขึ้นบันไดไปอีกนะครับ ไปดูพระแก้วมรกตนะครับ ครับ บรรยากาศน่านั่งสมาธิมากครับ แต่ว่าวันนี้คน คนเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เพราะเป็นวันมาฆบูชานะครับ เดินขึ้นไปดูครับ อากาศบรรยากาศเย็นสบายมากครับ อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ มาดูนะครับ มานั่งเล่นสบายนะครับ หากใครต้องใช้ความคิดก็ลองมานั่งอยู่คนเดียวนะครับ ลองดูใช้ความคิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมและแฟนนะครับ ก็มาถวายสังฆทานนะครับ ก็มีพระไตรนะครับ พระแล้วก็ของใช้ทั่วไปนะครับ เป็นสังฆทานนะครับ อันนี้หลวงตาท่านนะครับ เห็นหน้าท่านผ่องใสมีเมตตามากนะครับ เห็นท่านแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ท่านมีเมตตาจิตมากนะครับ เห็นหน้าตาผ่องใสนะครับ บางครั้งผมคิดอะไรในใจท่านก็ตอบออกมานะครับ เออ เป็นที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันนะครับ หลังจากเราถวายสังฆทานเสร็จนะครับ ผมก็เดินออกมาเล่นอีกนิดนึงนะครับ เดินไปทางโซนพระสงฆ์นะครับ แต่เราไม่ได้เข้าไปเขตนะครับ จะเลี้ยวซ้ายออกมานะครับ ก็อันนี้เป็นสวนใหม่นะครับ ตอนผมมาตอนนั้นยังไม่มีนะครับ ก็สวยมากครับ จัดสวนได้สวยมากนะครับ ชอบบรรยากาศมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นะครับ มีพระพุทธรูป มาให้เรากราบไหว้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุด เมื่อก่อนผมชอบเอาเอาเอามุ้งเอากดมากางนะครับ ตอนมาปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนกลางคงกลางคืนเงียบสงบมากนะครับ เป็นที่กางกดได้นะครับ ตรงนี้เป็น พระสร้างได้ ไม่กี่ปีนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้มาร่วมสร้างด้วยนะครับ ก็มาเทปูนมาขนปูนช่วยครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ของวัดเขาวงนะครับ เห็นไหมครับ ที่ตรงนี้คือสามารถกางกดได้เลยครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นเขตสงฆ์นะครับ เราจะไม่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ผมกับแฟนนะครับ ดูอวบๆกันนิดนึงฮะช่วงนี้ <laughs> กินดีกินดีอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับก็เดินก็เลย เดินย้อนมาเส้นทางเดิมครับ แต่เดินออกขวาขึ้นขวานะครับ ขึ้นจะไปดู พระพุทธรูปนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับ วันมาฆบูชานะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ